ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาร้อนแบบนี้ อย่างเมื่อวานนี้จะใช้คำว่าร้อนตับแตกเลยนะ
ใช่แล้วครับผม
คุณได้รับไอ้ภาพที่เขาแชร์ไหมของพี่เบิร์ดอ่ะ
ว่า
ถามว่าร้อนไหม
อ่ะ
ขอตอบเลย
อ๋อ
ร้อน
ว่า
มา
มาก
ไม
อ๋อ่ไม่ครับผม
ร้อนแบบไม่ตับแตกเลยเราก็เลยนึกถึงนี่ครับคุณผู้ชม
ฮะ
เครื่องดื่มที่จะทำให้เราสดชื่นได้นะครับ ก็คือ fresh drink ที่ดื่มแล้วจะรู้สึกว่าโอ้ดับคลายร้อน ซึ่งคนที่จะมาทำให้เราในเช้าวันนี้เป็นผู้ชายที่เรียกได้ว่าสาวๆเห็นจะต้องกรี๊ดนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายที่ได้รับตำแหน่งนะฮะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นหนุ่ม
หนุ่มรู้สึกจากนิตยสารแพรว เป็น1 ใน 10จากนิตยสารแพรวที่เขาบอกว่า
สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์สุดสัปดาห์สุด
สุดสัปดาห์สุด
เจ๊อ่านอีก
สัปดาห์
สัปดาห์
เล่มหนึ่ง
ใกล้ละเหมือนกันแหละ same same but different นะฮะ
อะ
นิตยสารสุดสัปดาห์
ครับผม
วันนี้ก็จะมาทำเมนูพิเศษเป็นเมนูเครื่องดื่มง่ายๆนะครับ
ฮะ
ขอต้อนรับเชฟหล่อคนนี้นะครับ ขอต้อนรับเชฟนนท์
อ๋อนี่ไงนี่ไงสวัสดีฮะมา
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
คุณนนทวัฒน์นะฮะติดอันดับ1 ใน 10จาก
ผม
เชฟหล่อจากนิตยสารสุดสัปดาห์
อ๋อ สวัสดีครับคุณ
ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ไม่เคยเจอเชฟไหนหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย
นะ
อ๋อขอบคุณครับ
นะ
แจ็คอย่าตอแหลใช่ไหมฮะ
จริงมีเขามีอะไรด้วยดูเท่
อ๋อมีหนวดมีเครามีหนวดมี
อ๋อขอบคุณครับ
มันเป็นเทรนด์หรือเปล่าฮะต้องไว้เคราหรือยังไงฮะ
เครา
อ๋อพอดีลืมโกนครับ <laughs> ตื่นเช้าไปหน่อยก็เลยลืมโกน
เป็นเชฟมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณสัก5 ปีได้ครับ5 ปีได้ครับ
ทำไมไม่ไปทำมาหากินอยากหากินอย่างอื่นทำไมมาทำเชฟ
อ๋อผมมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วครับ
ธุรกิจอะไรหนู
มดดำไม่ต้องโน้มมาใกล้ๆก็ได้อย่าไปไกลๆ
เป็น <laughs> ก็คือธุรกิจส่วนตัวที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำชอบกินขนมอะไรเงี้ยครับก็เลยไปร่ำเรียนทางด้านขนมมา
ชมพู่ชมพู่ อ๋อ
ก็เลย มันก็เลยได้ทำมาตรงนี้ควบคู่กันไปอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆแล้วคุณเรียนจบโทเศรษฐศาสตร์มา
ใช่ใช่จบตรีเศรษฐศาสตร์ครับจบโท
ครับ
marketing ครับ
Marketing
ใช่ครับ
นี่ไง
เชฟครับอย่างสมมุติว่า ของดื่มคลายร้อนจะเป็นพวกอะไรครับผมถ้าแนะนำ
คือจริงๆแล้วมันก็จะเป็นพวกอย่างที่เคยน่าจะเธอได้ยินวันอย่างวันนี้ครับก็จะเป็นที่ทำมาให้เป็นโมฮิโต้
ฮะ
ซึ่งโมฮิโต้ส่วนใหญ่ที่เราสั่งกันนี่จะมี
โมฮิโต้
ไม่แอลกอฮอล์นิด
แอลกอฮอล์
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นรายเขาเรียกว่าอะไรรายการผู้ใหญ่อยู่ได้เด็กดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าโอเคตัดตัวแอลกอฮอล์ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอีก
ก็เป็น virgin
อืมใช่ใช่แต่ว่าจะใช้น้ำผลไม้เข้ามาแท
ทำไมมดดำดูหน้างงๆมากเวลามองเชฟ
นรัมไปเลย
ฉันงง
ว่า
ไม่ไปทำมาหากินอย่างอื่นมาทำเป็นเชฟทำไม
<laughs> อ๋อผมก็ทำควบคู่กันไปครับคือธุรกิจที่บ้านก็
อ๋อ
เขาทำอะไร
ทำก็วันนี้จริงๆแล้วต้องทำธุรกิจที่บ้านเหมือนกันนะครับ
ว่านางไม่ได้จ
เช้าวันนี้ถ้าใครดูอยู่ที่บ้านเนี่ยลองทำตามไปด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นนะครับสูตรให้คุณผู้ชมได้
ครับ
ต้องบอกฉันด้วยเวลามอมเด็กทำยังไง
รับทราบ
<laughs> อันนี้ไม่เมาครับ
ต้องมี อะไรไม่เมา
อันนี้ไม่เมาครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่เมาครับ
ไม่เอาไม่เอาแบบเมาเลย
Passion Fruit Mojito นะครับมันคือเครื่องดื่มอะไรฮะเป็น
ครับ
ก็คือเป็นโมฮิโต้ที่เราปกติแล้วโมฮิโต้นี่ส่วนประกอบหลักก็จะเป็นรัมขาวใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น
โมฮิโต้ผสม ครับ
น้ำมะนาวน้ำตาลนะครับแต่เราตัดรัมขาวออกไปก็จะเป็นใช้เป็นน้ำเสาวรสแทน
ครับ ครับ อ่ะ
นะครับ
มาดูส่วนผสมดีกว่าคุณ
นี่
มา
ผู้ชมมีมะนาวเสาวรสน้ำตาลน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำแข็งนะครับส่วน
มีอะไรบ้างส่วนผสม
ใช่ครับ
ปริมาณเนี่ย ด้วยความที่ว่าที่นี่เป็นประเทศไทยเราไม่ค่อยแคร์ปริมาณเท่าไหร่นะครับ
เราเน้นความสุขใจ
ถูกคุณอยากจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปใช่ไหมเชฟ
มันจะจริงๆแล้วมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าถ้วยตวงเล็กๆแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าบ้านผมไม่มีถ้วยตวงทำไง
กะเอาเลยครับ
กะเอา
กะเอาเลยครับ
เริ่มด้วยอะไรก่อนครับ
เริ่มด้วยนะครับอันดับแรกนะครับแล้วก็เอามะนาวเนี่ยครับมะนาวไทยนะครับมา
มะนาว
ฉันไม่ชอบมะนาวไทยฉันเป็นไฮโซฉันจะใช้มะนาวลูกใหญ่ๆได้ไหม
ลองดู
ลองดู
ได้ครับ
ให้กล้องโชว์ฝา
แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นโมฮิโต้มันคือต้องเป็น lime อะครับเป็น lime นะครับ
lime ภาษาไทยคือมะนาว
มะนาวใช่ครับก็คือ หั่น
ครับ
ระวังนิ้วระวังนิ้ว
เสี้ยวแบบ
คุณต่อยครับตอนนี้ส่วนผสมไป
ไม่ใช่ครัวคุณต่อย
คนละรายการแล้วมัน
โกติชิมสิ
โอ้โหแล้วบอกว่ารสชาติอร่อยมาก
นะครับเสร็จแล้วเราก็
บ้าแล้วปอกไปทั้งเปลือกมันไม่ขมเหรอวะ
ไม่ครับมันจะมี essence ของมัน
เอ๊ะทำไมคุณพูดว่า
เอาว่าไม่ใช่ไม่ขมเหรอฮะ
ชมพู่อารยา
โอ้พูดจา
หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะครับเราก็ ตักน้ำตาลลงไปประมาณสัก1ช้อนชานะครับ
น้ำตาลลงไป1ช้อนชา
ใช่ครับ
ที่ช่องการ2ช้อนใส่ไป
ไม่เอาช้อนเดียวพอ
แล้วเราก็
และนี่คืออะไร
นี่เขาเรียกว่ามัดโดครับ
เครื่องตำเครื่องตำ
อันนี้ไปขโมยมาจากบ้านมดดำ
ไม่ใช่ อันนี้มันสำหรับ
นะที่บ้านมดดำอันนี้มีหลายอันทีเดียว
เครื่องตำต้องตำตำตำ
เอาไว้ทำอะไรครับ
ตำเอ้ยอย่าถามนะฮะตำไปฮะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอามัดโดเนี่ยนะครับลงไป
เรียกว่าอะไรนะ
มัดโดครับ
มัดโด
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
มัดโด
ไม่ใช่
สาก
ใช่แต่เป็นสากแบบ
ภาษาอังกฤษเรียกว่ามัดโด
ใช่คือมันเป็นสากที่ใช้สำหรับทำพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
ตามลงไป
เราก็เอาตัวสากนี่ครับตำ
นี่ไง
ไม่ได้ตำสิบด
บ
ดนะครับบดน้ำตาล
แรงมากเลย
ใช่คือเราจะบดน้ำตาลเพื่อให้ grain ของน้ำตาลเนี่ยมันไปเสียดสี
กลิ่นขึ้นมาตีจมูกเลย
ใช่ไปเสียดสีกับตัวเปลือกมะนาว
ตำเพื่อให้มันไปเสียดสี
essence จะได้ออกมานะครับ
อ๋อตำเพื่อให้มันไปเสียดสีกับมะนาว
พูดไม่จบ
เร็วๆตำไป
แล้วยังไงต่อ
นะครับ
ทำไมแกตำเบาจังเลยล่ะ
แรงก็ได้ครับ
ปกติที่บ้านตำเบาหรือแรง
แรงเลยครับคือให้แรงๆให้เพราะว่าน้ำตาลมันจะได้ไปเสียดสีกับผิวมะนาวให้ essence ของมะนาวออกมาจะได้เป็นกลิ่น
essence คืออะไรจ๊ะ
essence ก็เหมือนกับ
พวกน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะเหมือนกันอะไรนะ
essence มะนาวอะไรไม่รู้
หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมนี่คือ1ต่อ1ก็คือน้ำ1น้ำ1น้ำตาล1ต้มเข้ากันนะครับแล้วก็ทีนี้มันเย็นนะครับใส่ไปประมาณสัก15 ซีซี
ในนี้มีน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอย่างเดียวครับ
น้ำเชื่อมอย่างเดียว
ใช่ประมาณสัก15 ซีซีนะครับ
15 ซีซี
ใส่ลงไปแล้วก็นี่น้ำมะนาวก็น้ำมะนาวจากอันนี้แหละครับ
อันนี้แหละ
ประมาณสัก
คั้นมาอีก
ใช่ก็ที่15เหมือนกัน
ผมดื่มโมฮิโต้บ่อยแต่ผมไม่เคยได้มีโอกาสทำเองเลยที่บ้านเพราะนึกว่าทำยาก
มันไม่ยากเลยครับหลังจากนั้นนะครับปกติเราใส่รัมเข้าไปใช่ไหมครับแต่อันนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำผลไม้ลงไป
ทำไมต้องเป็นน้ำเสาวรส
มันเข้ากันดีนะครับ
จริง
จริงๆแล้วผมเคยลองหลายตัว passion fruit ก็มีที่บ้านแล้วก็เป็นแอปเปิลก็ได้แล้วก็เป็นน้ำส้มก็ได้แต่ว่าวันนี้ก็คือเอา passion fruit มาให้กินดีกว่าเพราะว่ารสชาติมันแบบมัน summer ดีอะครับ
ภาษาไทยแปลว่าอะไรฮะ summer
summer ร้อน
ร้อน
คุณจบนิวซีแลนด์มา
ไม่ใช่ก็แอปใส่เขานะปกตินี่
หลังจากนั้นโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำเสาวรสลงไปประมาณสัก 60 ซีซีครับ
ครับ
อืม
มันแล้วแต่ taste นะครับว่าแบบอยากจะได้ประมาณ
ครับ
ปึ๊บ
ขนาดไหน
เสร็จปั๊บยังไงต่อฮะ
ประมาณ60นะครับ อันนี้ขั้น
นี่ได้ข่าวว่าจบกอร์ดองเบลอมาเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเบอร์ตามกาดองไหมฮะ
นิดนึงครับเนี่ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งต้องถามอย่างนี้นอกจากที่เขาเป็นเชฟที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยเห็นว่ายังมีทำเกี่ยวกับคอลัมนิสต์คอลัมน์หนึ่งด้วย
ใช่คือผมทำหนังสือไอ้ magazine Food Stylist ครับ
ฮะ
ฮะ
เป็นคอลัมน์ทำขนม Chic Dessert นะครับก็คือนำเสนอพวกขนมแปลกๆขนมน่ารักน่ารักให้กับคุณผู้ชมฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันมีขนมที่กินแล้วไม่อ้วนไหม
คือส่วนใหญ่มันจะเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นพวกผลไม้เลยเป็น
ครับ
fruit dessert ไปเลยใช่แต่มันอาจจะต้องมีน้ำตาลนิดนึงแต่ก็จะอ้วนน้อยกว่าพวกเป็นแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แจ็คต้องจำไว้นะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมอ่านคอลัมน์คุณ
ได้
อันนี้ใส่อะไรมิ้น
<laughs> อันนี้ก็เป็นใบที่สำคัญคือต้องมีสะระแหน่คือ
สาระแหน่
ภาษาอังกฤษคือ
โมจิโต้มินท์สะระแหน่ครับ
สะระแหน่
สะระแหน่คือมันภาษาอังกฤษก็คือมินท์นี่แหละครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนละตระกูลกันนิด
อ่า
ครับ
อืม
ตระกูลเดียวกันแต่คนละแบบสายพันธุ์กันนิดนึงนะครับ
อ๋อ ภาษาอังกฤษสะระแหน่
ใช่บางที่ที่อื่นเขาจะฉีกใบสะระแหน่
ครับ ครับ
อืม
แต่ของเราจะทำแบบนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือตบให้ต่
ก็ปกติเลย
อมมิ้นท์ออกมามันจะมีกลิ่นออกมา
ไหนวะเอ้ยไหนครับ
ลองดูครับ
นี่มดดำ ลองดู
อย่ามาตบใส่หน้าฉันนะ
ไม่ใช่ลองดูนี่ ไม่ใช่เราตบให้แล้วไง
คือกลิ่นจะออกมาเลยอะครับ
ดมสิ
เดี๋ยวแกจะโป๊ะไปอย่างนี้
ไม่โป๊ะ
กลิ่นแค่นี้มันก็จะออกมาแล้วครับ
นี่
เออ
ใช่ใช่แล้วเราก็จะใส่ลงไป
เออเออ แล้วมือล้างหรือยังอ่ะ
ใน ล้างแล้วครับ
อืม
แล้วเราก็ ต่อไปเราจะใส่ช้อนลงไปนิดนึงแล้วก็ตักน้ำแข็งป่น
อะไรฮะ ครับ
อืม
น้ำแข็งที่ใช้กับโมจิโต้จะเป็น crush ice ก็คือเป็น
น้ำแข็งบด
น้ำแข็งป่นน้ำแข็งป่นใช่ครับ
อ่า
ใส่ลงไปให้เต็ม
ครับ
นี่ได้ข่าวเร็วๆนี้จะมีรายการทีวีด้วย
ใช่ใช่ครับช่องทีวีดิจิตอลช่องหนึ่ง
มาทำทำไมรายการทีวีไม่เขียนหนังสืออย่างเดียวพอแล้วล่ะ
ทีวีดิจิทัลช่องไหนนะฮะ
ช่องไม่ใช่ช่องหนึ่งครับช่องบอกได้เหรอครับ
ช่องอะไรช่องอะไรช่อง
เดี๋ยวแย่เชฟ
ช่อง 34ครับ
อะไร ช่อง 34คืออะไรอ่ะ34
ช่อง 34
ของเครือ
อมรินทร์
อมรินทร์ครับ
อมรินทร์อ๋อของพี่ละลิน
อมรินทร์อมรินทร์
ครับหลังจากนั้นนะครับแล้วก็ใช้จริงๆเราใช้มือก็ได้นะสมมติว่าเพื่อความสุภาพอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้อย่างนี้เราก็
ต่อ ครับ ครับ
พยายาม ตะกุยข้างล่างให้มันขึ้นมาข้างบนให้หมด
ครับทำยังไงฮะ ตะกุยขึ้นมาเพื่อ
เพราะว่าใบมินทุกอย่างมันจะได้ขึ้นมาข้างบนไงครับผสมกันแล้วก็อย่างหนึ่งพวกน้ำแข็งมันมีความแหลมใช่
อืม
ครับ
ไหมครับมันก็จะไป เสียดสีกับตัวใบมินแล้วก็มะนาวทำให้กลิ่นยิ่งออกมามากขึ้นนะครับ
แหม
ดูแล้วก็น่าทานมากเลยนะ
นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัว
นี่ไง
โซดา
อ๋อเหรอใส่โซดาด้วย
ใช่ครับโซดาเข้าไปปลุกตัว
ไปปลุก
ดริงนี่ให้มันซูซ่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะมีความแบบซูซ่ามากขึ้นแล้วเราก็ เติมน้ำแข็งลงไป
ใส่โซดา
ให้เต็ม นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอายอดมิ้นท์จาก ที่มันสวยๆสักยอดนะครับ
ครับ
ปักลงไปนะครับ
เสน่ห์ปลายจังหวะเนาะ
แล้วก็หลอดจริงๆแล้วมันต้อง
แฟนติดไหมหนูแฟนติดไหม
ก็นิดนึงครับ
อ๋อแฟนติดนี่ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
หรือมันต้องใช้2หลอด
ทำไมต้องใช้สองอ่ะจ๊ะ
มันเป็นดีไซน์ของมันนะครับต้องใช้ 2หลอด
อ๋อนึกว่าน้องพับขอสอง
ก็จะได้เป็น
น้องพับอะไรนะ
น้องพับขอสอง
คนนานแล้วนะ
ให้คุณชิมก่อน
ตัวโมเฮโต้
นะ
ในฐานะที่
ทำไมจะต้องกินก่อน
ชมพู่อารยาต้องได้ชิมก่อนสิ อร่อยไหม
อร่อยแจ็คลองกินดู
ดูแรงๆนะ
จริงๆแล้ว
นี่เป็นไงสดชื่นเลย
พอละ อ่ะ
ขอบคุณครับผม
ก็ตีว่าไง
อร่อยนะ
คือกลิ่นมันจะมีรู้สึกว่ากลิ่นตัว
อร่อยครับ
passion fruit มันจะเข้ากับมะนาวได้ดีอะครับก็เลยเอามา passion fruit มาให้
อร่อย
สับปะรดนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยไม่เคยกินที่ไหนอร่อยขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่ถ้ามีแอลกอฮอล์หน่อยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
เหรอทำไมต้องทำนี่คือหลักสูตรของรายการทีวีหรือยังไงฮะ
ไม่ <laughs> ผมเจ้าจริง
นี่คือรายการทีวีต้องกินเลยผมไม่เคยกินที่ไหน
เอาจริงๆอร่อยไหม
อร่อยครับผม
อร่อย
ไม่อร่อยจริง
อร่อยจริงๆ
ครับ
อร่อย
เนาะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม IG ของคุณนนท์ได้นะครับที่ @nonshiro นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบ ความเป็นไปความเคลื่อนไหวของเชฟชื่อดังคนนี้ถามนิดนึงว่าใน IG เนี่ยมีภาพอะไรบ้างเอ่ย
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขนมอะครับ
ครับ
กับ
ขนมคือบางคนจะเป็นขนมแต่ผมก็จะมีพวกชีวิตประจำวันผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ลงทำไมชีวิตประจำวัน
ก็มาไอจีส่วนตัวนี่ครับก็เลยลงอะไรเงี้ยอะไร
เช่นไปเที่ยวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยลงหมด
ใช่สิ
ด้วยไปเที่ยวกับเพื่อน
เล่นฟิตเนสนะ
สงกรานต์ไปไหนเชฟสงกรานต์ไปไหนปีนี้
อะไรเงี้ยใช่ครับ สงกรานต์ก็อยู่กรุงเทพแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะไปต่างประเทศสักที่หนึ่งครับ
เราไปไหนอ่ะไป
อ๋อ
ครับ
กับแฟน
ไปกับที่บ้านครับ
แล้วไปเล่นอตกวันไหนหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้อย่างนั้น
เดี๋ยวโทรนัดกันนะครับ
อ๋อ
เอ๊ะมดดำเข้าเรื่องตลอดเลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมนะเช้าวันนี้เราต้องขอขอบคุณเชฟนนท์ด้วยนะครับเป็นเชฟเรียกว่าเชฟชื่อดังที่สุดในขณะนี้นะครับถือว่าเป็น top chef ที่หลายคนนั้น
โอ้ขอบคุณครับ
เวลาที่เอามาปรุงอาหารทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้อาหารหรือว่าเมนูนั้นอร่อยจริงๆคราวหน้าขอเชิญมา
ครับ
ได้ครับ
ลองมาทำเมนูอื่นๆให้เราได้อีกได้ไหมฮะขอบคุณมากเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่นนท์ครับผม
ครับขอบคุณครับ